สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของชาวราศีเมษ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนสิงหาคม 2564 นะ ซึ่งจะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับ โดยก่อนอื่นนะ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้ ยังไงถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ ยังไม่เคยกดติดตามกันมาก่อนเนี่ย ถ้าดูแล้วชอบก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนคนไหนกด Subscribe ไปแล้วเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆด้วยนะ แล้วตอนนี้ช่องของผมอ่ะก็เปิดให้เพื่อนๆได้สมัครสมาชิกมาเป็นผู้สนับสนุนแบบรายเดือนกันแล้วนะครับ โดยรายได้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยสนับสนุนให้ผมนะได้มีกำลังใจในการทำคลิปได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ และสมาชิกทุกท่านนะก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าถึงคอนเทนต์ต่างๆได้ก่อนใครนะ โดยตอนนี้ผมจะมีดวงรายสัปดาห์ ลงเอาไว้ให้อ่านในแถบชุมชนนะครับก็ขอให้ทุกคนนะช่วยกันสนับสนุนแล้วก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ มาเริ่มดูกันเลย หน้าไพ่ชาวราศีเมษในเดือนนี้ตัวคุณนะจะใช้ชีวิตโดยที่มองไปข้างหน้า มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายความต้องการของคุณอย่างสุขสบายใจอยู่นะครับ คุณสามารถเห็นถึงความหวังที่ดีในเส้นทางชีวิตและก็อนาคตที่ดีของตัวคุณเองอะดูคุณจะมีความหนักแน่นมั่นคง ในจุดยืนความคิดของตัวเอง แล้วก็คอยประคองสิ่งดีๆความมั่นคงต่างๆที่มีเอาไว้อยู่นะ ซึ่งพื้นฐานของตัวคุณเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่มาโดยตลอดนะครับเนี่ยส่งผลให้คนอื่นๆนะ เขาต่างก็มีความมั่นใจในตัวคุณ แล้วก็ให้อิสระในการใช้ชีวิตที่จะได้คิดตัดสินใจทำสิ่งต่างอย่างเต็มที่เลยนะ ไม่ต้องมายึดติดผูกติดควบคุมกันมากนักอะระหว่างคุณกับบริวารคนรอบข้างนะครับ คุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่มีความชอบใจ ได้ใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่เป็นความหลงใหลของตัวคุณเอง ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ใช่ มีความเข้ากันได้ดีกับตัวคุณเป็นอย่างมากเลยนะ ซึ่งไหนๆเนี่ยคุณก็มีสิ่งที่ดีพร้อม มีความสมบูรณ์ที่ดีในตัวเองแล้วเนี่ย คุณก็ควรพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ คอยช่วยเหลือดูแลแบ่งปันให้ผู้อื่นบ้างนะครับ เพราะว่าตัวคุณกับบริวารรอบตัวเนี่ยอาจจะมีการสร้างพื้นที่ส่วนตัวกันค่อนข้างมากนะ แล้วก็มาคิดทำสิ่งต่างๆแบบว่าต่างคนต่างอยู่ ไม่ค่อยก้าวก่ายอะไรกันมากแล้วก็ คุณจึงควรระวังเรื่องความเหินห่าง ขาดการติดต่อปฏิสัมพันธ์กันลงไป ซึ่งในใจคุณนะก็จะเห็นถึงความหวังแล้วก็เห็นถึงความฝันที่ดีมากมายในชีวิตนะ แต่ก็ขอให้คุณเบรกกับสิ่งที่มันดูดีเกินจริงไปบ้างแล้วก็มาใช้ชีวิตแบบมีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่ โดยเต็มที่จริงจังกับสิ่งต่างๆแบบคิดจริงทำจริงนะครับ และสิ่งนี้มันก็จะช่วยคุณประสบความสำเร็จแล้วก็มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นมาได้ตามนั้นนะ นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะครับ ทีนี้มาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้าง หน้าไพ่ด้านการงานเนี่ยมันก็ดูแปลกๆนะทั้งที่อ่านไพ่ก่อนหน้าก็พบว่าคุณจะพบเจอสิ่งที่ดีขึ้นที่คุณรู้สึกว่าใช่และมีความสุขอะ แต่ลึกๆในใจคุณอาจจะมีความลังเลอยู่เหมือนกันนะกับหนทางที่กำลังเดินหน้าทางการงานตรงจุดนี้อะ เพราะถึงแม้ว่ามันจะมีความมั่นคงอย่างที่บอกมาแต่ว่ามันเหมือนกับคุณต้องเปลี่ยนแปลงกับสิ่งเก่าๆเดิมๆที่เคยเป็นมาอย่างเด็ดขาดชัดเจนไปเลยอะเหมือนกับเปลี่ยนแนวเปลี่ยนสายไปเลยประมาณนี้อะครับแต่พอคุณได้ลองจับได้ลองทำมันแล้วเนี่ยแม้ตอนแรกจะรู้สึกไม่ดีอะแต่ก็พบว่ามันก็มอบความสุขมอบความสบายใจให้คุณได้นะกับหนทางชีวิตข้างหน้าตอนนี้เนี่ยมันจึงเป็นความลังเลสงสัยอยู่นะว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรกันแน่รูปแบบงานเก่าๆเดิมๆหรือสิ่งใหม่ๆที่มันดีอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันก็ดีทั้งคู่อะหรือไม่ก็เรื่องราวการงานที่ดีตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณน่ะต้องเดินจากแยกออกห่างจากคนที่บ้านสังคมที่คุณเคยอยู่ก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงการประสบความสำเร็จนะ ไม่ว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในใจของคุณนะแต่ก็ถือว่าชีวิตการงานของคุณเนี่ยมันก็มีความมั่นคงเจริญก้าวหน้าที่ดีสามารถประสบความสำเร็จในหนทางชีวิตการงานของคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านการเงินเนี่ยก็ถือว่าดูดีมากเลยนะ ใบแรกอัศวินถ้วยอ่ะคุณก็จะมีความสุขสบายใจได้ใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการไม่ค่อยมีอุปสรรคทางการเงินที่มาเป็นปัญหากับตัวคุณในเดือนนี้นะหากจะต้องมีการแข่งขันทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยคุณก็ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะเป็นอย่างดีอ่ะ หรือถ้ามีปัญหาอะไรทางการเงินเนี่ยคุณก็แก้ไขกับมันได้นะครับแล้วไพ่6ถ้วยบอกว่าเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆเดิมๆในอดีตของตัวคุณนะที่เป็นต้นทุนเดิมๆของตัวคุณเนี่ยมันจะหวนคืนย้อนกลับมาสร้างสิ่งที่ดีทางด้านการเงินมอบผลประโยชน์ที่ดีแล้วก็ความมั่นคงต่างๆให้กับชีวิตคุณได้นะครับ ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงการให้คุณนะยังคงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณเอาไว้เหมือนเดิมนะ เนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องการเงินที่ดีขึ้นเข้ามาสู่ชีวิตอะ ทำให้สิ่งต่างๆมันดูดีเหมือนกับหน้ามือเป็นหลังมือเลยประมาณนี้ พออะไรอะไรมันดีขึ้นนะไพ่ก็เหมือนกับมาเตือนคุณนะครับว่าคุณก็ไม่ควรหลงลืมกับสิ่งเก่าๆเดิมๆที่คุณเคยเป็นหรือว่าอะไรที่คุณต้องยึดมั่นรักษามันเอาไว้อะอย่าหลงลืมกับสิ่งสำคัญที่อยู่เบื้องหลังชีวิตของคุณนะที่คุณต้องไปดูแลรักษากับมันนะ แล้วก็อย่าเปลี่ยนแปลงจุดยืนแนวคิดแนวทางของตัวเองไปด้วยนะครับเนี่ย ทีนี้มาดูความรักกันบ้างนะให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วหรือคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะครับ หน้าไพ่ความรักชาวราศีเมษที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานแล้วหรือว่ามีคนคบหาดูใจกันแล้วเนี่ย มันก็ดูกลางๆไม่ถึงแย่มากนะแต่ก็ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นน่ะ ไพ่อัศวินเหรียญบอกว่าสถานการณ์ความรักช่วงนี้มันอาจจะดูนิ่งๆเหนื่อยๆไม่ค่อยมีความหวือหวาหวานชื่นกันมากนักอะ ถึงแม้ว่าคุณกับคู่รักเนี่ยจะยังรักใคร่กันดีแต่มันก็มีความรู้สึกเศร้าเสียใจบางอย่างเกิดขึ้นในใจของคุณอยู่เหมือนกันนะ อาจจะเพราะว่าคุณไปยุ่งกับเรื่องหน้าที่การงานการเงินที่จะเข้ามาในชีวิตก็ได้อะ มันเลยทำให้เกิดความห่างเหินขึ้นมาเนี่ยยังดีตรงที่ว่าพวกคุณเนี่ยก็ยังสามารถทำความเข้าใจในตัวกันและกันแล้วก็มองถึงความจำเป็นที่เกิดขึ้นในชีวิตกันได้นะ แม้จะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาบ้างอะแต่ก็ยังถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงกันอยู่นะครับทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงกฎแรงดึงดูดนะ ตรงนี้บ่งบอกว่าที่ความรักของคุณมันดูนิ่งเหนื่อยกันไปเนี่ยมันก็น่าจะเกิดจากการวางตัวการแสดงออกทำสิ่งต่างๆของพวกคุณนะเมื่อคุณให้ความสำคัญกับสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกนะครับ หากว่าคุณก็ไปทุ่มเทกับเรื่องงานมากเกินไปแล้วก็เหมือนกับปล่อยวางความรักไม่ค่อยแบ่งเวลาให้กันเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะที่ความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันจะดูนิ่งๆเหนื่อยๆแบบนี้เนี่ยซึ่งการแก้ไขปัญหาตรงนี้มันก็ไม่ยากเลยอะเพียงแค่คุณหันมาใส่ใจทุ่มเทความรักกันให้มากเพียงพอเนี่ยมันก็จะเป็นพลังงานบวกที่จะดึงดูดเรื่องราวความรักดีๆให้มันกลับมาสดใสสดชื่นกันได้นะครับ ทีนี้มาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่ความรักคนโสดสนิทชาวเมษเนี่ยก็อาจจะดูไม่ดีเหมือนกันนะใบแรกเป็นไพ่อัศวินเหรียญอีกแล้วอ่ะ ความรักในช่วงนี้มันอาจจะดูนิ่งๆเหนื่อยๆเหมือนกับไม่สามารถเดินหน้ากับมันได้อ่ะทั้งๆที่คุณก็อาจจะพบเจอคนที่คุณรักใคร่ชอบพอกับเขานะแต่มันอาจจะเป็นการพบเจอกันในกลุ่มเพื่อนเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่สามารถที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรกับมันได้อ่ะเพราะว่าคุณก็ต้องมองในอนาคตที่ต้องเดินหน้าร่วมกันอาจจะเป็นเรื่องการงานหรือความเหมาะสมบางอย่างอ่ะที่ถ้าหากว่าคุณแหกกฎลองเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นความรักขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์ที่มีต่อกันเนี่ยมันสะดุดหยุดลงไปไง คุณอยากให้คุณกับเขาเนี่ยยังเดินหน้าใช้ชีวิตกันได้ต่อไปอ่ะในการทำสิ่งต่างๆร่วมกันนะครับ เนี่ยคุณก็อาจจะต้องปล่อยวางความรักในตอนนี้ไปก่อนนะ อาจจะต้องรอจังหวะที่มันเหมาะสมมากกว่านี้อ่ะแล้วค่อยมาเปิดเผยความในใจกันก็ได้นะครับทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงเรื่องแรงจูงใจนะ บางทีอ่ะถ้าหากว่าคุณต้องมาทุกข์เครียดกับเรื่องความรักที่มันเดินหน้าไม่ได้อ่ะแต่ว่าคุณก็ต้องมีความสัมพันธ์ได้อยู่ร่วมกับเขาเนี่ย คุณอาจจะต้องหลีกเลี่ยงการทำอะไรที่มันจะเป็นการสุ่มเสี่ยงที่จะผลักดันให้คุณมีความอ่อนไหวแล้วก็คิดหวั่นไหวกับตัวเขาลงไปบ้างนะเนี่ยบางทีอาจจะต้องหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้กันหรืออยู่ด้วยกัน2ต่อ2อะไรประมาณนี้ครับอาจจะต้องลองมาสร้างระยะห่างกันสักนิดหนึ่งอ่ะจะได้กดข่มความรู้สึกความต้องการของคุณลงไปบ้างนะไม่ต้องมาทุกข์ใจกับความรักที่มันเดินหน้าไม่ได้แบบนี้เนี่ย ทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านสุขภาพเนี่ยก็มาเตือนคุณในเรื่องความคิดเครียดกังวลกับสิ่งต่างๆที่มันจะมากเกินไปนะ เหมือนกับระแวงป้องกันสิ่งต่างๆแบบว่าจริงจังมากอะจนถึงขั้นจิตตกแล้วก็มีความเครียดกังวลไปซะเปล่าๆนะครับรวมไปถึงระวังเรื่องโรคทางเพศสัมพันธ์หรือไม่ก็ทางเดินปัสสาวะระบบสืบพันธุ์ต่างๆของคุณเอาไว้ด้วยนะโอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีเมษนะครับพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ